เอาจริงๆไหม นี่ว่าจะไม่กลับเข้ามาเล่นโฮมแล้วนะ แต่ว่า แก skin มาละโมบอันนี้น้องนิพาน่ารักมาก คือแบบคิวไม่ได้แคร์ skin ผู้ชายสองคนข้างๆเลยนะคะ คิวคิวโอ้โหดูหน้าน้องดิทุกคนน้องน่ารักอะคิวแคร์แค่ skin นิพาค่ะ คิวจะเอาให้ได้เลย มาเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปเปิดกาชาหม้อละโมบหา skin น้องนิพากันดีกว่า เอาจริงๆรู้สึกว่าเกมมันพยายามเอานิพามาหลอกล่อให้ฉันกลับมาเล่นอยู่
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันฉันคือมนุษย์ต่างดาว
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Home Sweet Home Online จริงๆว่าจะไม่กลับมาเล่นแล้วนะคะ แต่ว่าทุกคนต้องขอบคุณนิพาเลยนะ เพราะว่า skin นิพาเข้าคิวก็เลยกลับมาเล่นเลยนะ ซึ่งก็เป็น skin ที่เข้ามาใหม่ในหม้อละโมบนะคะ นี่ไงมีสาม skin แต่ว่าเราต้องการแค่ skin น้องนิพาเท่านั้น เอาล่ะ มีดองไว้สามสิบหม้องั้นก็ขอเปิดเลยละกัน ยาได้อะไรเอ่ย ได้ได้ โอ้โห มันเขียวๆขาวๆ โอ้โห เกลือตั้งแต่เริ่มเลยแม่ ถ้ามันจะเกลือขนาดนี้นะ อือไปเราไปเปิดห้าหม้อต่อไปกันเลยดีกว่า ว่าแต่เมื่อไหร่ทีมงานเขาจะทำให้เปิดทีละสิบหม้อได้วะ เปิดทีละห้ามันดูแบบเศษๆยังไงก็ไม่รู้อะฉันอยากเปิดทีละสิบเข้าใจไหมทีมงาน ขอร้องล่ะ ให้ฉันได้เปิดทีละสิบอ่ะห้าหม้อต่อไปห้าหม้ออก กูเห็นอนาคตตั้งแต่สีขาวแล้ว อือหือ แม่งขาวทุกหม้อเลยแม่เจ้า อ่ะห้าหม้อต่อไป ไหนขอดูหน่อย ขอทองสักหน่อยเถอะ ขอ อุ้ยมีเขียว มีเขียวแต่ว่า ไม่มีทองเลยเจ้าค่ะ อ่ะห้าหม้อต่อไปกันเลย ขอแค่เห็นสี เห็นสีกูก็อ่ะเอ้ย skin อะไรอ่ะ อะ skin อะไรวะ แล้วมันต่างจาก skin เดิมตรงไหนวะน่ะของพี่หมิงอะเอาล่ะ เปิดหน้าอื่นแก้เคล็ดก่อน โอเค อ่ะ แล้วก็กลับมาเปิดใหม่ อ่ะห้าหม้อสุดท้าย ห้าหม้อดอง ห้าหม้อสุดท้าย อ่า ลูกอมหลากสี คือตอนนี้ต้องไปซื้อหม้อแล้วค่ะ แต่ว่า ตัวแม่ตัวมัมอย่างเราจะไปซื้อหม้อธรรมดาอย่างเขาไม่ได้ เพราะว่าเรามีส่วนลดประจำช่องนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ โค้ดส่วนลดของสตาร์เดอร์นอกจากจะเป็นส่วนลดของ quest ประจำสัปดาห์แล้วเนี่ย ยังสามารถเอามาลดราคาของหม้อละโมบได้ด้วย ทุกคนสามารถกดเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปเพื่อเข้าไปรับ QR Code ได้เลยนะ วิธีรับโค้ดก็ง่ายๆ ใช้มือถือสแกนแล้วเราก็จะได้โค้ดเลย ซึ่งโค้ดที่ได้เนี่ยก็สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดของ quest พิธีไหว้พระจันทร์สีเลือดได้นะ ซึ่งเป็น quest พิเศษนะคะ ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้ item ที่เฟี้ยวไม่เหมือนใคร แล้วนอกจากนั้นเนี่ยโค้ดของคิวก็สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดแพ็กเกจหม้อละโมบได้ด้วยนะ อย่าลืมไปใช้โค้ดของเด๋อกันเยอะๆนะคะทุกคน เป็นไงขายตรงดีไหมอ่ะว่าแล้วก็ใช้โชว์ซะเลยคิวได้โค้ดมาแล้วคิวกรอกโค้ดเสร็จปุ๊บอ่าเรียบร้อยแล้วก็ไปกดที่ราคาพิเศษได้เลยเห็นไหมเหลือแค่หมื่นหกพันแปดร้อยเองแล้วก็จัดมาเลยหนึ่งร้อยหม้อยังไงวันนี้ฉันก็ต้องได้น้องนิพา มาค่ะทุกคนกลับมาแล้วมาเปิดกันเลยดีกว่าห้าหม้อต่อไป จังอ่ะอุ้ยแสงสีทองสีทองอ่าน้องนิพาได้แล้ว <laughs> แต่ว่า กูซื้อมาตั้งร้อยหม้อ กูเปิดปุ๊บกูได้ปั๊บเลย กูจะซื้อมาทำไมตั้งร้อยหม้อ
A few minutes later.
เออก็เอาเป็นว่าเก็บไว้หม้อหน้าละกันเผื่อมี skin สวยๆเข้ามาอีกนะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราเอา skin ที่เราเพิ่งได้มาลองให้น้องใส่ดูแล้วกันนะคะอ่าอยู่ไหนเอออ่านี่ไงเจอแล้วนี่คอสเพลย์เป็นแม่ชีหนึ่งเออ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเออ มึงคนเดียวกันไหมวะเนี่ย ทุกคนคิวมีคำถามเกมนี้เล่นยังไงนะโอ้ยคิวไม่ได้เล่นมาหลายเดือนแล้วอะตั้งแต่บอดี้เกเข้าคิวก็ไม่ได้เล่นเลยเกมเนี้ย วายพี่ลาตีอย่าทำหนูอย่าทำหนูโอ้ยเจ็บช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ มีผีโรคจิตวิ่งจะตามมาตบเด็กค่ะ มึงจะอัดกูเหรอ มึงคิดว่ามึงเป็นแม่ชีแล้วกูจะกลัวเหรอฮะ โอ้ยช่วยด้วยหนูไม่ได้ตั้งใจมันมีให้หนูตีหนูก็ต้องเอาไว้ตีดิเจ๊ว่า ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยหนู
I'm okay, I'm fine. Kinchana, Kinchana, teng neng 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 neng.
ว้ายจะ เออเจ๊สวัสดีค่ะ นี่นะมึงข้อหาอัดกู หนูอัดเจ๊ไปทีสองทีเอง <laughs> เกมนี้เล่นไงวะ
A few minutes later.
อ่ะ warm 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 ตาแรกถือว่า warm นะคะทุกคนแม่งเข้ามายังกด skill check ผิดอยู่เลยคิวจะไปกด spacebar ที่ไหนได้ต้อง E E Q E Q E Q บางทีคิวก็รู้สึกว่าเกมนี้แม่งหลอกด่าคิวเฮ้ยรอบนี้เนี่ยคิวเอาเปิดของได้เบิ้ลมานะคะทุกคนคิวเพิ่งซื้อ perk มาอะ โอ้โหสาบานว่าเสียงหอบนั่นนะแกไอตัวพี่ซิโก้ที่แบบวิ่งแบบหอบน่ากลัวชิบหายเออนี่ไงอ๋อนี่คือแสงแล้วเปิดได้ของเบิ้ลใช่ปะเออดีว่ะอ่ะไหนดูซิได้ไรอุ้ยน้ำมนต์พอดีเลยเพราะว่าคิวก็เอา skill สาดน้ำมนต์ของพี่เจสซี่มาพอดีนะคะแล้วก็อ่าตรงนี้มีอีกกล่องหนึ่งอุ๊ย อุ๊ยเขาไม่เห็นหนูหรอกใช่ไหม อ้าวสวัสดีนางเด๋อหายไปไหนมายายคิดถึงนะจ๊ะ ขอยายสักปาบหนึ่งเอาขันโอ้ยยายเดี๋ยวก่อนแม่งเอ้ยเดินเข้ามาก็ตบหนูเลยอะไรกันเนี่ย ยายไม่ให้โอกาสหนูเลยอะหนูเพิ่งกลับมาเล่นยายก็ให้หนูชินปุ่มก่อนดีโดกโอ้โหได้ยินเสียงมันแดกของ ยายแดกของกูช้ำเลยตอนนี้กลับมานี่ก่อนเด้อกลับไปอะไรยายหนูไม่กลับแม่งเอ้ยเราลิฟมันอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาวะคิวลืมอ๋อฝั่งซ้ายอุ้ยยายยายเดี๋ยวก่อนชิบหายห้องนั้นมียาไม่ใช่เหรอวะ กูว่ายายแดกยาแล้ว พี่ๆใน map คะถ้าสมมติว่ายาหายไปอ่ะไม่ต้องสงสัยนะคะอีนิพานี่แหละตัวต้นเรื่องพายายไปหายา แล้วประเด็นคือเราก็หน้าด้านหน้าทนไงกลับมาเปิดกล่องเดิมแม่งเลยละกันหวังว่าคงจะไม่เจอเหตุการณ์เดิมๆนะอ้าวได้ไม้หวายโถเอ้ยเอาเพิ่งเห็นคิวยังใส่ไม้หวายอันเดิมอยู่เหรอวะเนี่ยคิวลืมเปลี่ยน skin ไม้หวายเอ้ายาย โอ้โหวิ่งหน้าแจ้นเลยยายไปไหนวะน่ะเอาเป็นว่าเรื่องของยายแล้วกันนะเอ้าได้ไม้หวายอีกแล้วจริงๆเจอยายคำมันต้องไม่ฟาร์มของไม่ใช่เหรอวะเด๋ออ่ะงั้นไปหาของทำพิธีดีกว่าเนาะ นี่ได้ธูปมาเรียบร้อยปาปักพิธีดีกว่าทำหน้าที่เป็นนิพาที่ดีนะคะทุกคนหนามหนามแมงว่าแหลงแม่เขียวหนามแมงว่าแหลงแม่เขียวโดเรมิชิสกาโนบิตาใจเอ็นโอ้ยไม่ได้ล้อเลียนมันก็แค่บทสวดมนต์นะพี่โอ้ยแตกอะ <laughs> มัวแต่กดส่องผีแล้วแม่งเอ้ยผีเข้ามาจริงๆยายใจเย็นใจเย็นอะไรอะเด๋อเป็นคนเรียกยายมาเองไม่ใช่เหรอจ๊ะเออ <laughs> หนูกดเรียกยายมาก็จริงแต่ว่าเมื่อกี้หนูไม่ได้ตั้งใจยายเข้าใจหรือเปล่าคนมันไม่ได้เล่นนานอะมันกะจังหวะไม่ถูกครับ แหมจริงๆแล้วคิดถึงยายก็บอกมาดีๆหลานเอ้ยโอ้ยไม่ได้คิดถึงแต่ว่าพี่ที่สวดอยู่ระวังนะคะแม่งแวะไปตีคนสวดแน่เลยว่ะเอ้ยยังไงก็ขอโทษนะครับพี่ที่พาไม่ได้ตั้งใจ โอ๊ะนั่นว่าแต่กล่องมันส่องแสงอีกแล้วงั้นก็เปิดเลยละกัน <laughs> เจอยายคำแล้วเปิดของกูเลยอย่างชอบเลยเปิดของมาให้ยายกินโอ้โหน้ำมนต์ถือไว้ก่อนละกันแล้วยายไปไหนแล้ววะแกขอแอบส่องหน่อยนะยายขาอ้าวยายอยู่ข้างล่างอยู่เลยเหรอ
A few minutes later.
หนูมาสวดแล้วค่ะโอ้มหนำเมงมะเร็งเฮเขียวหนำเมงมะเร็งเฮเขียวเออตอนนี้พี่ซิโก้เบอร์ไหนก็ไม่รู้กำลังจุกให้เราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเรารีบสวดมนต์ให้เขาดีกว่าเนาะอ่ะ Q E E เดี๋ยวขอส่องผีแป๊บหนึ่งส่องผีผีเอ้ยพี่เขาลากมาจุกแถวนี้เหรอโอ้ตกใจหมดเลยเนี่ยนั่นไงมาจริงด้วยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเขาวันฮิตแล้วนี่หว่ายายหยุดหนูบอกให้หยุดนี่แน่ ทุกคนคิวมีคำถามคิวสาดน้ำมนต์ใส่ไปทำไมวะ <laughs> รีบหาของทำพิธีก่อน E E E เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเสียงในหูบอกว่าให้ไปช่วยทีเหลือฮิตเดียวมาแล้วค่ะพี่เดี๋ยวน้องนิพาบอกให้วิ่งไปเลย เอาจริงๆไหมพี่หนูว่าพี่ไม่ได้ตายเพราะผีหรอกพี่ตายเพราะหอบแดกนี่แหละหอบแดกนี่แหละ แม่งคนอะไรหอบได้น่ากลัวชิบหาย โอ้ไม่ต้องห่วงนะพี่เดี๋ยวน้องนิพาปกป้องเองถ้ามาเดี๋ยวน้องนิพาบอกให้ วิ่งไปก่อนเลยกับพี่ของน้องนิพาส่องผีแป๊บหนึ่งยายยายอยู่ไหนแล้ววะอ้าวแม่งแตกพอดีอ่ะงั้นหาของเอ้ยมาแล้วว่ะว่าไงยะหลานเมื่อกี้เรียกยายเหรอจ๊ะจะจะใช่ค่ะหนูเรียกยายเองค่ะพี่ซิโก้หนูไม่ได้เดินขึ้นบันไดจริงๆนะคะถ้ายายมีอะไรเหรอก็มาคุยกับหนูแทนนะคะว่าแต่ท่อที่โผล่น่ะนะโอ้โหแม่งโผล่คนละฟากเลยนี่หว่าโอ้ยยายเดี๋ยวก่อนอิบอิบก่อนได้ไหมลืม map น้องนิพาหลง map อย่าเพิ่งตีน้องทุกคนเห็นคำว่ามึงตายข้างหน้าไหมคะตอนแรกคิวไม่รู้เลยค่ะว่าทีมงานเขาแปะไว้ทำไมแต่ตอนนี้คิวกลับมาเล่นใหม่คิวรู้แล้วค่ะมันเอาไว้ดักควายที่เข้ามาเจอห้องตันตรงนี้ไง <laughs> ซึ่งควายตัวนั้นก็คือคิวเอง วายตัวนี้มันห้องตันนี่หว่ามึงตายอะไรเอ่ยกูยังไม่อยากตายมือดีคนไหนมันไปเขียนเทคตรงนั้นไว้อย่าให้กูรู้นะว่าเฮ้ยยันแปะไว้ก่อนเลยเอ้า <laughs> ไม่น่ารีบแปะเลยอ้า อ้าวพี่ซิโก้ที่เหลือวันทิตย์นี่หว่าพี่มายืนทำอะไรตรงนี้เดี๋ยวก็ตายหากันหมดหรอกเอ้ยพี่ไปไปโดดพร้อมกันเอออย่าโอ้ยเจ็บ วิ่งไปพี่น้องตามหลังเองโอ้ยไปพี่ไปเดี๋ยวน้องนิพาจะล่อผีให้เองแมงยายตามลงมาแล้วด้วยไปพี่ไป จะพาพี่เองหนียายไปไหนอะฮะนางเด้อกลับมาให้ยายจกตับก่อนสิจ๊ะเออ อยากจกตับหนูก็ตามไม่ทันละกันนะยายนะเรียกผีเรื่อยๆเรียกผีเรื่อยๆเออเรียกเข้าไป อยากได้หนูมากก็ตามมาเดี๋ยวหนูเรียกให้เรื่อยๆเลยยายกด อา เรื่อยๆจะว่าไปตานี้กูได้สวดไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยเออ โลตีนไว้เรื่อยๆสตาร์เดอเอ้ยเอ้ยไปพิธีเปล่าวะน่ะเอ้ยคนพิธีระวังนะพี่เดี๋ยวหนูขอแวะเปิดกล่องแป๊บนึงเผื่อได้ของหนีเออได้อะไรเอ่ยหนูหนูอยากได้ยันนะคะนิบอลขาขอยันหน่อยเฮ้ยนิบอลส่งยันมาให้จริงว่ะเอาล่ะจังหวะนี้ก็เรียกตีนเรื่อยๆค่ะทุกคนตามแผนของเรายายขานิพาอยู่นี่ยายมาหานิพาสิคะ เออไม่ต้องห่วงไอ้หลานเดี๋ยวเองโดนยายจกตับแน่ แหมกลัวอย่างเดียวกลัวไม่โดนนะคะยายแหมปากดียังเลยนะเราเดี๋ยวเองเจอยายแน่ไม่ต้องห่วงก่อนที่ยายจะเจอหนูยายต้องตามหนูให้ทันก่อนนะคะจังหวะนี้ไม่ต้องมีอะไรมากนะทุกคนกดอากวนตีนผีไปเรื่อยๆ อ้าวแล้วประเด็นคือยายคำดันซื้อไงทุกคนเขาตามเรามาแล้ว เอ้ยแม่งแวะกินของระหว่างทางด้วยยายยายรู้หรือเปล่าว่ากินของตกพื้นมันสกปรกมีพยาธินะยายนะอ้าวยายหายถ้าหายแบบนี้คิวเปิดกล่องดีกว่านี่ไปค่ะทุกคนกล่องนี่เลยที่เราต้องการตั้งแต่ต้นเกม ทุกคนมาใช่ไหม นั่นไงกูว่าแล้วยายนี่เนี่ยมึงรอบนี้ไม่ได้แดกหนูหรอกยายคนเรามันก็ต้องมีการพัฒนาจริงไหม พี่ๆที่เหลือคะยายมันอยู่นี่ค่ะหนูจะแจ้งอ้าวเขาตามพี่ซิโก้คนนี้อยู่เหรองั้นกูแย่งโดดหลุมแม่งเลย <laughs> แกงเพื่อน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอาเดี๋ยวก่อนยายแล้วยายจะโดดตามหนูลงมาทำไมเล่าไปเล่นคนนู้นต่อดีวะ แหมก็ได้ยินว่าเราอะคิดถึงยายมากไม่ใช่เหรอเรียกใหญ่เลยก่อนหน้านี้ แหมยายแล้วก็ก่อนหน้านั้นหนูกวนตีนยายเฉยๆค่ะกับอีแค่เด็กกดอากวนตีนแค่นี้ยายก็อย่ายั่วขึ้นสิคะอ้าวกดโล่แล้วแบบนี้การที่คุณกดโล่แบบนี้คุณจะคุณจะโดนเด็กฟาดฝากไว้ก่อนเถอะไอเด็กเวนยายจะเอาคืนอย่างสาสมแน่นี่แน่อย่างสาสมโอ้ยจู่ๆก็โดนสักยันต์ห้าแถวด้วยยายคำอย่าสักยันต์ให้หนูเลยค่ะหนูผิดไปแล้วเอายันไปก่อนเลยอะ ยายแม่งแวะแดกยันกูชิบหายแล้วนี่มันเกมฟาร์มของให้ยายแดกชัดๆเลยยังตามอยู่มันโอ้โหยังตามอยู่ด้วยยายแค้นอะไรเบอร์นั้นวะเนี่ยคิดว่าต่อไปมันไม่แดกแล้วล่ะของอะมันจะแดกหัวเราแทนตอนนี้เนี่ยอุ้ยวิ่งมาใกล้แล้วพี่พี่ขาช่วยดูด้วย ยายคำมันจะอุ้ยเกือบโดนยายคำมันจะจกตับเด็กกินค่ะ อุ้ยสวยพี่ดักมุมไว้พี่ดักดักเออนั่นแหละสวยสวยสวยมันมันเดินมามันเดินไปแล้วพี่มันเดินไปแล้วเออเอาไปแดกเลยหนึ่งหมัด แล้วก็กดอากวนตีนไปอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งยายอย่าว้ายยายเดินไปดิโว้ยตีของตกนี่ว่าชิบหายแล้วตอนนี้เหลือวันฮิตพี่พี่ขาช่วยที่พาด้วย เมื่อกี้ยังอยากกวนตีนยายอยู่เลยตอนนี้จะวิ่งหนีไปไหนแล้วอะกูวิ่งหนีไปหายาสิคะยาย ไม่มีหรอกยายไหลกินหมดแล้วอ้าวชิบหาย
A few minutes later.
เอ้ยยาอยู่ไหนหมดอ่ะอุ๊ยกล่องปากอ้าสีทองแบบนี้ขอของหน่อยละกันนะคะอยากได้ยาจุงเบยอ่ะนิวอนเออเหอะแม่งแกงอีกแล้วออกหมัดให้กูเฉยเลยอุ๊ย อุ๊ย ยาย ยายไม่เห็นหนูหรอกใช่ไหม
อาตาเอ๋
วายยายมาทำไมใครอัญเชิญ
เอาก็ได้ข่าวว่าอยากเจอยายไม่ใช่แล้วก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้มันก็ชาติที่แล้วไม่ละยายชาติที่แล้วไม่อะเดี๋ยวก่อนนะเอ้ายาย ยาย <laughs> ยายโดนเหยาะซอสตายเลย
แม่งเอ้ยเด็กเปรตฝากไว้ก่อนเลย รอบหน้าเจอกันกูกดราตรีแทนแน่ที่หาย
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ